ดูก่อนภิกษุทั้งหลายไม้แก่นขนาดใหญ่ๆอาศัยขุนเขาหิมมาวันย่อมงอกงามด้วยความเจริญสามประการสามประการเป็นฉไฉนคือเจริญด้วยกิ่งใบแก่และใบอ่อนหนึ่งเจริญด้วยเปลือกและกระเทาะหนึ่ง จเจริญด้วยกับพีและแก่นหนึ่งดูก่อพภิกษุทั้งหลายไม้แก่นขนาดใหญ่ๆอาศัยขุนเขาหิมวันย่อมงอกงามด้วยความจเจริญสามประการนี้ฉันใดดูก่อพภิกษุทั้งหลายฉันนั้นเหมือนกันคนภายใน อาศัยพ่อบ้านแม่เรือนผู้มีศรัทธาย่อมเจริญด้วยธรรมะอันเป็นเหตุเจริญ3ประการ3ประการเป็นไนคือเจริญด้วยศรัทธา1เจริญด้วยศีลหนึ่งเจริญด้วยปัญญาหนึ่ง ดูก่อนพิกษุกทั้งหลายคนภายในอาศัยพ่อบ้านแม่เรือนผู้มีศรัทธาย่อมเจริญด้วยธรรมะเป็นเหตุเจริญสามประการนี้แลภูเขาศิลามีอยู่ในป่าใหญ่หมู่ไม้ได้อาศัยภูเขานั้นเจริญงอกงามเติบโตอยู่ในป่า ฉันใดบรรดาบุตรภรรยาเผ่าพันธุ์อมมาตหมู่ญาติและเหล่าชนผู้พึ่งพำนักเลี้ยงชีพต่างอาศัยพ่อบ้านแม่เรือนผู้มีศรัทธาถึงพร้อมด้วยศีลเจริญอยู่ฉันนั้นผู้ที่มีปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาเห็นศีลจาคะและสุจริต ของพ่อบ้านแม่เรือนผู้มีศีลนั้นเข้าต่างก็พากันทําตามบุคคลประพฤติธรรมคือทางที่ยังสัตว์ให้ไปสุกติไวในโลกนี้แล้วย่อมเป็นผู้เพลิดเพลินสมประสงค์ที่น่าใคร่บันเทิงอยู่ในเทวโลก